Jolio play to learn. สวัสดีค่ะ น้องชื่อโจลี่ค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่อเจียวครับ
Welcome back to Jolio Play to Learn. Today we will be playing with the sound of letter E, E, and we will be using these eggs to help us memorize the sound of letter E, E.
These eggs.
วันนี้เราจะมาเล่นเสียงของอักษร E E แล้วก็เราก็จะใช้ไข่พวก
นี
นี้
้
มาช่วยเราจำเสียงอักษร E E เสียง E เป็น vowel แล้วก็เป็นเสียงที่ สิบสอง ของเรา Ear exercise บริหารหู จิโอจิโอจำเสียงเอะได้ยังไงคะ
จิโอจำเสียงตอกไข่ เอ เอ เอ
ดีมากเลยจิโอ เพื่อนๆจิโอเขาใช้วิธีต่อไข่ให้ช่วยเขาจำเสียงเอะ เอะ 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 ไอ พี เอ ของเสียงเอะก็เป็น E เล็กค่ะ วิธีการออกเสียงเอะมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือให้เพื่อนๆเอาปลายลิ้นของเพื่อนๆไปแตะหลังฟันล่างนะคะ แล้วก็สเต็ปที่สองให้เพื่อนๆอ้าปากเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยสเต็ปสามก็คือให้ยิ้มค่ะ แล้วก็พอเพื่อนๆทำสามสเต็ปนู้น เพื่อนๆก็ค่อยออกเสียงนะคะ
เอ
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 เอ เอ
ตอนนี้เรามาทำไข่ดาวกัน
Let's
Let's go!
ตอนนี้เราอยู่กับน้องไข่ น้องไข่จะช่วยเราออกเสียงแอะ
E, E, E.
แอะ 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 ตอนนี้เราก็จะใส่แม็กกี้หรือซอสของเรานะคะ เพื่อนๆใส่เยอะเท่าไหร่ได้เลยนะคะ แต่ให้หนูหนูจะใส่ประมาณห้านะคะห้าหยดหนึ่งสองแล้วก็เราก็ค่อยเทไข่ของเรา I just flipped it, so my egg looks golden now. มันเป็นสีทองๆแบบนี้นะคะ So now the, both sides are golden, so which means that it's ready to eat. And I just put it on your plate, and there you have a perfectly fried egg. The joke, we first pour the egg. It's like ready to flip. You're gonna see like big bubbles. And it's time to flip. Oh God! Oh God, I'm scared.
Now let's go and test it out.
Yummy! Now for the most important part, the taste. So I'm gonna take one huge bite out of mine. Mmm, that's very good. It's like crispy, like kind of crispy on the outside and inside is like soft. Segmenting and blending. แยกเสียงและผสมเสียง คำแรกของเรา T E N อักษร T จะกลายเป็นเสียง T เหมือน tennis T T tennis อักษร E จะกลายเป็นเสียง E เหมือน egg E E egg แล้วก็อักษร N จะกลายเป็นเสียง N เหมือนเครื่องบิน N จิโอจิโอออกเสียงให้ฟังได้ไหมคะ
T E N ten T E N ten T E N ten.
ดีมากเลยจิโอเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เพื่อนๆมาทำกับเราด้วยนะคะ T E
E N
N ten
ten
T E
N
N ten
ten.
คำที่สองของเรา P E N อักษร P จะกลายเป็นเสียง P เหมือนเป่าเค้ก P P อักษร E จะกลายเป็นเสียง เอ เหมือนตอกไข่ เอ เอ egg แล้วก็อักษร N จะกลายเป็นเสียง อืม เหมือนเครื่องบิน อืม
อืม
จีโอจีโอออกเสียงให้ฟังได้ไหมคะ
E N pen P E N pen P E N pen
ดีมากเลยจีโอเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เพื่อนๆ มาทำกับเราด้วยค่ะ E
N
N pen E
N
N pen คำที่สามของเรา N E C K อักษร N จะกลายเป็นเสียง อืม เหมือนเครื่องบิน อืม อักษร E จะกลายเป็นเสียง เอ เหมือนตอกไข่ เอ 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 แล้วก็อักษร C K ที่เป็น digraph จะออกเสียงเป็น k เหมือนเตะบอล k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 ick จีโอจีโอออกเสียงให้ฟังได้ไหมคะ
N E K neck N E K neck N E K neck
ดีมากเลยจีโอเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เพื่อนๆ ก็มา join in กับเราด้วยค่ะ N E K neck N E K neck คำสุดท้ายของเรา S T E P อักษร S จะกลายเป็นเสียง S เหมือน snake S S snake อักษร T จะกลายเป็นเสียง T เหมือน tennis T T tennis อักษร E จะกลายเป็นเสียง E เหมือนตอกไข่ E E E แล้วก็อักษร P จะกลายเป็นเสียง P เหมือนเป่าเค้ก P P P จิโอจิโอช่วยออกเสียงให้ฟังได้ไหมคะ
S T E P step S T E P step S T E P step
ดีมากเลยจิโอเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบหนึงนะคะ ทีนี้เพื่อนๆ มาทำกับเราด้วยค่ะ S T E P step S T E P step Recap ทบทวน อักษร E เป็นเสียง เอ วิธีการจำเสียง เอ ก็คือตอกไข่ I P A ของเสียง เอ ก็เป็น E เล็ก Next video, we will be playing with the sound of letter H. And if you like us, please like, subscribe, and hit that bell for more notifications of videos like this. And don't forget that we are Jolio. Play to learn. Bye, guys! ตอนนี้เราจะทอดไข่เจียวของเรา เราต้องใส่น้ำมันกันก่อนนะคะ ประมาณให้มันอยู่กระทะ เพื่อนๆจะยินแบบเสียงทอดๆแบบ I just flipped it so my egg looks golden now. มันเป็นสีทองๆแบบนี้นะคะ And they're starting to be like big bubbles forming up.
Like the mountains?
Yeah, like the mountains. It's like the egg mountain. <laughs> God. <laughs> It's kind of flip. Oh God! Oh God, I'm scared. That's very good. It's like crispy, like kind of crispy on the outside, and inside is like soft.
Oh my God, your egg right there.
I give mine a an eight out of ten.
I'm giving it a ten out of ten.
A ten out of ten. Hopefully you will enjoy our recipe. Bye!
Bye.